สเปคอย่างนี้ราคาแบบนี้โคตรจะว่า มารีวิว Infinix Note 50 Pro Plus 5G ใครลังเลมาโดนป้ายยาในคลิปนี้เลย แกะกล่องมานี่อื้อหือดีไซน์อย่างสวย ใช้วัสดุ Armor Alloy body แข็งแรงขึ้นทำมาจากเหล็กผสมอลูมิเนียมเกรดอากาศยาน หน่วยความจำได้เป็น ROM 256 กิกแรม 12 กิกผสานแรมได้สูงสุด 24 กิก แล้วสเปคที่น่าสนใจของรุ่นนี้เพื่อนๆจะได้จอใหญ่ 6.78 นิ้วเป็น AMOLED 144 Hz ใช้ดูหนังเต็มตาใช้เล่นเกมก็แรง ตัวเนี้ย CPU ด้านในได้เป็น MediaTek Dimensity 8350 Ultimate 5.5G Processor เล่น PUBG Mobile รัน frame rate ได้ 120 เฟรม และรุ่นนี้เขา collab กับ PUBG Mobile Thailand ด้วยนะ ส่วนถัดมาเป็นเรื่องของกล้องได้ 3 ตัวกล้องหลัก 50 ล้าน เลนส์ Sony IMX 896 เลนส์ซูม Periscope 50 ล้าน และ Ultra Wide อีก 8 ล้าน ไฮไลท์คือใช้ถ่ายซูมไกลได้ซูมดิจิตอลถึง 100 เท่า ภาพมุมอื่นๆ ก็ลงตัวถ่ายรูปก็คือเก็บได้ครบ และจากที่ลองใช้งานมาทั้งวันแบตก็ยังเหลือ ให้แบตมาถึง 5,200 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว 100 วัตต์แบบเสียบสาย Type C ชาร์จเต็ม 100%แค่ครึ่งชั่วโมง หรือจะใช้แบบ MagSafe รองรับ 50 วัตต์ และครั้งนี้น้องมีลูกเล่น One Tap Infinix AI แค่แตะและถามก็พร้อมตอบ ถามได้ทุกสิ่ง ตอบได้ทุกสิ่ง ไม่รู้ว่าไหนก็แค่วงกลมเพื่อค้นหา แค่นี้ก็จะได้คำตอบขึ้นมาทันทีล้ำสุดๆ โดยรวมเป็นตระกูล Note Series ที่พัฒนามาได้น่าใช้ขึ้นมากๆ และราคาเปิดตัวเพียงแค่ 13,999 บาทสำหรับ Note 50 Pro Plus 5G ส่วนรุ่น Note 50 Pro 4G Note 50S 5G ที่ราคาประหยัดกว่านี้ก็มีเปิดตัวสามารถดูตามนี้ได้เลย พวกพิกัดสั่งซื้อเดี๋ยว FreshZ จะขึ้นไว้ให้นะคะ ไปจับจองกันได้